สวัสดีครับ ช้างมงคล
ครับ ช้างมงคลมอร้อยพัด
แจ้งเกิด
ครับ
แพ้มากี่ไฟต์
มาสองประมาณสองไฟต์รวดครับ
สองไฟต์สองไฟต์นะ
ครับ
เออเป็น พูดถึงวันนี้นิดนึงครับปกติต้องชกห้ายกเนาะแต่พอมาปรับเป็นสามยก เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ก็ มันต้องเร่งเร็วกว่าเดิมครับ
มันเข้าทางเราไหม
ตั้งแต่แต่ยกแรก
มันเข้าทางเราไหม
หลังๆได้
เข้าทางอยู่นะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเนี่ยชอบหมดปลายไหม
ได้อยู่ครับ ใช่ครับ
เออเพราะว่าต้นๆเนี่ยเราแรงมากเลย แล้วชกสามยกเป็นยังไงบ้าง งานเตรียมตัว
ก็ เตรียมมาดีครับแล้วก็เร่งตั้งแต่ยกแรกครับคุมจังหวะดูจังหวะด้วยครับ
ตามแผนเลย
ใช่ครับ
โดยรวมพอใจไหม
ก็ เกือบพอใจครับ
ลูกไหนเลยวันนี้ที่ชนะเขาได้อะ
ก็จังหวะครับดักเตะดัก เข่าอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาเป็นมวยเดิน
เออวันนี้มีได้รับอาการบาดเจ็บอะไรบ้างไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยชกสบายๆเลย
ก็ตามปกติอะ
สบายๆเลยสองคนที่แพ้มาก่อนหน้านี้อยากแก้มือใคร
แก้มือกับความสึก
ปราบศึกคนที่แล้วเลย
ครับ
คาใจยังไงอะ
ก็รู้สึกว่า เตรียมตัวไปไม่ดีครับ
ไปพลาดนะพลิกแพ้เขา
วางแผนไป ครับวางแผนไปไม่ดีครับ
อัดฉีดมีไหมเนี่ยไฟนี้
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้รอดูอีกรอดูอีกทีนะ
น่าจะไม่ ครับครับ
มีจุดไหนไหมที่ต้องกลับไปปรับแก้ไข
ก็ จังหวะอะไรเงี้ยครับยังตกใจอยู่ครับ จะนิ่งกว่าเดิม ครับ
อ่ะวันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
จะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ผมครับ หัวไร้พัสลินครับมา